คุณมาถึงแล้ว ยินดีต้อนรับสู่บ้านสวน LN <laughs> กรุณาเปิดประตูอัตโนมัติของบ้านเราด้วย
ระบบออโต้ไพลอต
แมนประตูอัตโนมัติ
ออโต้มือนี่เหรอ
แต่ว่ามื้อนี้แดดบ่ออกก็เลยใส่พลังงานแสงอาทิตย์บ่ได้
เปิดแต่มันทุลักทุเล
สูดซอยทำแม่
ดึงฟังปัว
เปลี่ยนกันเลยสิเขา
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ ทางก็จะเป็นโศก
ยังไม่ค่ำนะมันก็เลยยังไม่
บ่มื้อนี้มันบ่มีแดด
งามเด้อ
ทางเป็นโศกบักคักเด้ มันอันทางน้ำ
ไผ่โค้งนี่พี่น้องมันจะเป็นไผ่โค้ง
โอ้อุโมงค์
อันนี้บ่แม่นไผ่ธรรมดาเด้ไผ่เจ้าแม่กวนอิม
กินได้บ่อัน
หยอกหยอกได้เพิ่นก็เอาไปแกงสู้กินอยู่นี่เด้นอบักไงแต่ว่านอที่แซ่บที่สุดคือก่อนอยู่หลังคอกงัวน่ะ เพราะว่ามันได้อุดมด้วยสารอาหาร
บ้านเพิ่นบ้านเพิ่น
โดนปานใดแล้วอ้ายบ่ได้มา
โดนแห้ง
ทางเป็นโศกมั้งนะ
มาตั้งแต่หมื่นยังเป็นบักม่วงอยู่บันได
พี่น้อง
<laughs> อันนะอันนั้นไงก็จะได้ปั๊มน้ำไหมพลังงานแสงอาทิตย์
ดัมมี่
บ่แมน
เป็นบ่อนะ
กาแฟนั่งกาแฟ
กาแฟดำ
<laughs> นางโหยหาความรักความเมตตานะ เพราะว่านางโดดเดี่ยว
นี่เหรอที่นี่เหรอที่ว่างูลักเข้ามา
ใช่แล้ว
โอ้ยฉันกลัวมาก
อันนี้คือบ้านหลังน้อยคอยกอยใจของฉัน <laughs> นี่ละพากันก่อห้องไว้ว่าจะให้หมู่มานอนนี่ล่ะหมู่ของบ่มาหมู่ไปนอนในบ้านเสยแฟ่แฟ่ลูกแฟ่โอ้ยกระโปดว่าเออพ่อนะโอ้ยใจสิโหลดสิล่มสิโหลดสิล่มพ่อนะโอ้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 ขึ้นหอดหลายขึ้นหอดหลายขึ้นหอดหลายโอ้โอ้พ่อนะพ่อนะพ่อนะโอ้ยดีใจหลายพ่นพ่นโอ้ยมันเจ็บ เล็บบ่ได้ตัดนะ <laughs>